ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการเล่าอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากร้านที่ชื่อว่าข้าวบ้านแม่
ครับ
มันมีประวัติมีความเป็นมาอย่างไงเดี๋ยวเจ้าของจะมาเล่าให้ฟังแต่น่าสนใจจริงๆเมนูที่จะมาสอนในวันนี้ชื่อว่าปลาหมึกผัดกะปิ
ครับ
ย้ำอีกครั้งนะครับว่าปลาหมึกผัดกะปิและย้ำว่าถ้าใครทำเมนูพวกนี้อยู่ขอความกรุณาให้ช่วยดูอันนี้จะเป็นเมนูครูเมนูหนึ่งของท่านเลยวิธีที่เขาเข้าใจปลาหมึกวิธีที่เขาทำกับปลาหมึกและวิธีการนี้ผมคิดว่าเขาละเอียดทีเดียว
จริงหรือเปล่า
แล้วก็แล้วก็แล้วก็เทคนิคที่เขาที่เขาใช้การดึงรสชาติกะปิก็เป็นอีกแบบหนึ่งเหมือน
อืม
การทำ
กัน
ปลาหมึกขัดไผ่กะปิวันนี้เหมือนเป็นครูเลยใช่ไหม
เป็นครูเลย
ใช่ ทำไมอ่ะ
เขากำลังจะ
ปาเจ
ไหว้
ล
<laughs> คุณ
ครูเ
าจะ
ทำอะไรครับเนี่ย
ขาจะไหว้ครูเ
ไหว้ครู
อ๋อไหว้ครู
ขาจะไหว้ครูเห็นไหม
โอ้โธ่
ท่านผู้ชมลองดูนะฮะร้านนี้น่าสนใจอยู่ตรงนี้จริงๆนะฮะขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสรายุทธสิริวิทย์ภักดีกุลจากร้านข้าวบ้านแม่ครับ
บ้านแม่
พี่แจ๊คครับ แจ็คสวัสดีครับแจ็คเจอ
แจ้งสวัสดีครับ
แจ็คครับร้านข้าวบ้านแม่อยู่ที่ไหนครับ
เอ่ออยู่พุทธบูชาซอยสามสิบเก้าแยกสามครับ
ครับผมทำไมเปิดร้านนี้ครับ
เอ่อทีแรกเราขายอยู่ด้านนอกแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จครับ
ตอนแรกเลยอ่ะทำข้าวแกงก่อน
ใช่ครับทำข้าวแกงเจ๊งครับ
แล้วเป็นไงครับ เจ๊งครับ
ทำไมอ่ะ
ท่านผู้ชมฟังดีๆนะครับทำร้านข้าวแกงแล้วน้อยนักหนานะ
เจ๊งครับ
ใช่
ทำร้านข้าวแกงเจ๊งเพราะอะไรครับแจ็ค
เพราะว่าช่วงโควิดแล้ว
นั่นไง
ลูกค้า ยังไม่เข้าใจเรื่องการออนไลน์
อืม
พอมีออนไลน์แล้วราคามันบวกแวตบวกอะไรมากเกินไปเขาก็เลยหายไปหมดเลยใช่ครับ
ไม่เอา ไม่เอาไม่
อ๋อ
ใช่ครับ
เอาด้วยอืม
พอไม่
หลังหลังจากนั้น
เราก็เลยเออกลับมาบ้านเราดีกว่า
อืม
พอกลับมาบ้านเสร็จพวกเรือประมงที่เราเคยส่งพวกอาหารทะเลพวกนี้ครับ
ครับ
เขาส่งอาหารทะเลอยู่แล้ว
เขาโทรมาบอกเขาขายของไม่ได้เลยเพราะว่าช่วงนั้นมันปิดหมดเลยการท่องเที่ยวการขนส่งทุกอย่าง
อืม
ครับ
อืม
เราก็เลยตัดสินใจตีลงไปหาเขาใหม่ทุกเจ้า
อืม
แล้วก็วิ่งไปเอาของขึ้นมาขายเองทุกๆวันทุกๆวันอย่างนี้ครับ
ขายออนไลน์
ขายที่บ้านเลยครับ
ขายที่บ้าน
ไม่ได้ขายออนไลน์ครับ
ขายที่ตรง
ในพุทธบูชาซอยสามสิบเก้าเนี่ยแหละครับ
นี่นะฮะ
หมายหมายถึงขายวัตถุดิบหรือ
ใช่ครับ
ขายอาหารทะเล
ว่าขาย
ขายอาหารทะเลขายสด
เนี่ยเหรอ
ขายเป็นผัดอย่างนี้ด้วย
อ่าอ่าอ่า
ๆอ่าอ่า
ใช่ครับ แล้วก็มีการให้ลูกค้าจองคิวเพราะว่าของเราเรือเล็กอะครับเขาส่งมาทีสองโลสามโลอย่างเงี้ยครับ
อืม มีน้อย
ใช่ครับมีน้อยครับแล้วก็
แย่งกันซื้อ
ใช้คำว่ามันไม่พอกับปริมาณลูกค้าที่จะทานแต่เราก็ยังยืนหยัดไม่เอาลูกไม่เอาซัพพลายเออร์เจ้าอื่นเลยเอาจากทีมเรือที่เขาหาให้เราได้เท่านั้นนะ
อืม อืม อ่า
ครับ
ครับ
อ่าอ่าและในที่สุดก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้างั้นเราเปิดร้านอาหารดีกว่า
ใช่ครับ
เพราะว่าจริงๆในในช่วงที่มันเป็นโควิดอยู่มันจะมีช่วงหนึ่งที่ว่าถ้าเกิดร้านอาหารที่เป็น open air
ครับ
ใช่ครับ
เขาให้ขาย
ให้ขาย
ใช่ครับ
ร้านแอร์เขาไม่ให้ขาย
อ
ใช่ครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเปิดช่วงนั้นและตั้งชื่อว่าข้าวบ้านแม่
่า
ใช่ครับถูกต้องครับ
ท่านผู้ชมเชื่อไหมมันขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
ใช่ครับ
ใช่ไม่ใช่อ่ะ
เพราะว่ามันมันหมดทุกวันเลย
มันหมดเลยมันมีกี่โต๊ะเองอ่ะ
คิวบางทีโทรจองกันยี่สิบสี่ชั่วโมงตีหนึ่งตีสองเที่ยงคืน
ฮะ นี่เรื่องจริง
ใช่ครับ
นี่เรื่องจริงฮะ
พูดพูด
แต่โต๊ะที่ร้านมีกี่โต๊ะตอนนั้นเทอมแรกที่เปิด
ตอนนั้นมีอยู่ประมาณ เจ็ดแปด โต๊ะเองครับ
แค่นั้นเองแต่ไอคิวจองที่ว่านี่มันมาจากทางออนไลน์
ใช่ครับ ใช่ครับมันมันเยอะมาก
มันเยอะแบบไม่น่าเชื่อท่านผู้ชม
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรามาถูกทางแล้วแล้วประกอบกับเขาบอกว่าทุกๆจังหวัดในประเทศไทยเดี๋ยวนี้อาหารอย่างเงี้ยถึงไหมอาหารทะเลอะไรอย่างงี้ถึงถึงถึงนะ
วัตถุดิบ
ถึง
วัตถุดิบถึงใช่ไหมถึงไหม
ใช่ครับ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 
เขามาพูดกับผมเองนะฮะว่าใครก็ตามที่อาหารอย่างเงี้ยไปถึงควรที่จะเป็นเรื่องพวกนี้
ครับ
แล้วทำซะ
อืม
ทำข้างๆไอ้ที่เขาเปิดนั่นแหละที่เขาขายผมไม่ได้บอกชื่อนะฮะว่าใครบ้างที่ขายอาหารทะเลไม่ต้องบอกเขาบอกทำซะมันเป็นโอกาส
ใช่ครับ
เนี่ยดูดิ แจ็คมาบอกเราอย่างนี้นะแล้วเมนูที่แจ็คจะสอนมาเนี่ยเมื่อกี้ที่อาเห็นทั้งหมดที่แจ็คทำนะอามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเธอไปเรียนรู้มาจากไหนเธอใส่ใจได้ขนาดนี้
ครับผม เอ่ อ
Speed of hands
ไม่ต้องไม่ต้องภาษาไทยนี่แหละอืม
um
ตัวทักษะการทำเนี่ยเราใช้สูตรจากแม่ทั้งหมดเลยครับ
อืม
เพราะว่าร้านอาหารทั่วไปเขาจะเร่งรีบใช่ไหมครับแต่ของเราค่อนข้างจะ
ใช่
slow cook
เออ
หมายความว่าอย่างกะปิเนี่ยบางทีก็มาร้านทั่วไปก็ผัดเลย
เออ
แต่เราต้องมีการกรรมวิธีปิ้ง
พอแม่
ใช่ครับเพราะแม่เขาทำยังไงเราเราแกะสูตรจากเขามาเลย
แม่ อืม
อ๋อ
ช้ายังไงเราก็ต้องทำตามให้เขาได้ว่ามันช้าขนาดไหนอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
ใช่ ใช่ แล้วแม่ก็ช้ามากจริงๆด้วย
ช้าครับแม่ช้าจริงๆครับ
แม่ก็ช้าจริงๆครับอ่าไหนไหนดูหน่อยฮะมา
ใช่ครับ
นี่แม่นี่แม่สวัสดีครับ
ด้วยนั่นแม่ข้างๆนั่นใครเมีย
ใช่ครับแฟนครับใช่ครับ
ครับสวัสดีครับนี่ฮะนี่คุณแม่แล้วคนที่กำลังขายมืออยู่คุณเมีย
ครับคุณแม่
ภรรยา
ครับ
นะฮะคนข้างๆนั้นพยายามจะมาแทรกนะฮะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้
แต่ยังแต่ยังแย่งตำแหน่ง
ไม่ใช่ฮะเออ
เผื่อเวลาโดนยิงก็ให้มันโดนยิงก่อน
ไม่ได้
ให้ก่อนนะฮะเพราะตัวใหญ่กว่าเรา
ครับใช่ครับใช่ครับ เพราะมันคล้ายกัน
อ๋อมันคล้ายกัน
ใช่ครับให้มันโดนก่อน
อันนี้น้อง
โอเคเนี่ยคุณแม่
เป็นเป็นพนักงานที่ร้านเลยครับ
เนี่ยแม่แม่นี่เก่งเรื่องทำอาหาร
อ๋อ
ใช่ครับ
แต่ช้าจริงๆแม่ แม่กว่าจะปราณีตกว่าจะอะไรแต่ในที่สุดเพราะความปราณีตนะครับของแม่มันออกมาเป็นแบบนี้ที่จะบอกให้ท่านผู้ชมได้ดูไว้เมนูสำหรับปลาหมึกนะฮะ
อืม ครับ
ปลาหมึกผัดกะปิจากข้าวบ้านแม่ นี่ครับ
ครับ
นี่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 มาเปิดอย่างเงี้ย
โอ้โห
ตอนนี้ไม่ใช่เจ็ดโตแล้วนะฮะ
ใช่ครับ ตอนนี้
ตอนนี้เป็นสวนเป็นหรูเลยนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
มากันคึกคึกคึกมากินกันนะฮะอาหารทะเลเป็นส่วนใหญ่นะ
ใช่ครับ ที่ร้านก็จะใช้เป็นปลาหมึกศอกครับ
อืม
เนื้อหนานะครับ
อ๋อ เออเออเออ
เวลาผัดแล้วมันจะไม่ยุ่ยไม่ยุบไม่ไม่บางลงไปอะครับ
อืมอืมเริ่มต้นเริ่ม
แล้วน้ำมันหมูเหมือนกัน
อืม
น้ำมันหมูที่ร้านก็จะใช้เป็นเอ่อทุกทุกขั้นตอนในการทำเลย
เหยาก่อนใช่ไหมอันเนี้ย
ใช่ อันนี้จะมาเหยาหมึกเลยครับ
นี่ ท่านผู้ชมดูดีๆนะที่ผมบอกว่าครูเขาเหยาหมึกประมาณกี่วิ
สามถึงห้าวิไม่เกินนี้ครับ
สามถึงห้าวิตามปลาหมึกที่เขาบอกเมื่อสักครู่แค่นี้ก็เด้งแล้วเก็บไว้
ใช่ครับ แค่นี้ก็เด้งแล้วครับ เห็นไหมครับ ใช่ครับครับ ตอนนี้เราจะมาทำตัวซอสกะปิละ
ครับ ใส่น้ำเปล่าลงไป
ใช้น้ำเปล่าเข้าไปครับ แล้วกะปิที่เราไปย่างแล้วครับ
กะปิของโคนที่ย่างแล้ว
ใช่ครับย่างแล้วครับ ย่างจนแห้งดีแล้วครับ แล้วก็มาเติมน้ำเพื่อให้มันนิ่มลง
อ่า
หลังจากนี้เราจะปรับ ความหวานด้วยน้ำตาลครับ แล้วก็
ครับ
ต้องตัดเกลือ
อ่า
ยังไงก็ต้องตัดเกลือเพื่อให้รสชาติมันมันเท่ากันตลอด
และทุกๆครั้งที่ทำต้องชิมว่ามันใช่รสชาติหรือเปล่าขาดน้ำตาลเท่าไหร่ขาดเกลือเท่าไหร่อย่าไปเชื่อมัน
ใช่ครับ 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 เพราะกะปิไม่เท่ากัน
เสร็จแล้วเอาน้ำ มันหมูใส่ลงไปอีกแล้วใส่อะไร
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นเหยากระเทียมกับพริกครับ
กระเทียมต้นหอมพริกนะท่านผู้ชมแต่เหยานะฟังดีๆครับเหยาประมาณกี่วิ
พริกใช่ครับ ไม่เกินสิบถึงสิบห้าวิประมาณเนี้ยครับดู
ประมาณสิบห้าวิดูไฟแรงแค่ไหน
ครับ ดูกระเทียมดูกระเทียมสุกก็พอได้แล้วครับ
อ่าแค่นี้ทิ้งเอาขึ้นเลย
ครับ น้ำมันหมูมาอีกแล้วครับ
มาอีกแล้วท่านผู้ชมครับจานหนึ่งใช้น้ำมันหมูประมาณกิโลหนึ่งนะฮะ
อันนี้ก็เริ่มหมึกลงแล้วนะครับซอสกะปิลงครับ
ครับ
แต่อันนี้จะใช้ไฟค่อนข้างช้าแล้วครับเพื่อ
อันอ่า
ให้หมึกกับตัวซอสอ่ะมันมันดูดน้ำเข้าไปแล้วครับ
ใช่เพราะถ้าแรงกันไปเดี๋ยวมันไหม้ซอสมันจะไหม้
ใช่ครับ ซอสมันจะไหม้ครับ
ตอนนี้ไม่ใช่ไฟแรงอย่างนั้นแล้วค่อยๆผัดกันให้มันเข้ากันเห็นไหมฮะยังไม่เดือดเลยเห็นไหมพอเริ่มเดือดตรงนี้ก็ใส่
ใช่ครับ พริกกับตัวกระเทียมที่เราทำไว้แค่นี้ครับ
ที่เราเหยาไว้เมื่อสักครู่นี้เร่งไฟให้เต็ม
อ่าคราวนี้แป๊บเดียว แล้วก็จบแล้วครับ
นี่ท่านผู้ชม มันเป็นแค่นี้จริงๆและนี่คือของเขาจริงๆปลาหมึกผัดกะปิครับ ก่อนอื่นเลยท่านผู้ชมนะเวลาที่ใช้ใช้ปลาหมึกศอกใช่ไหม
ใช่ครับ
เนื้อมันหนา
เนื้อมันหนาครับนุ่มแล้วก็ตัวเวลาผัดมันจะไม่หดลงไปครับ
แล้วไงอีก ครับและข้อสำคัญที่สุดเวลาเขาเอามานะฮะท่านผู้ชมเชื่อไหมเวลาเขาเอาปลาหมึกกลับมาเนี่ยนะที่นี่ ต้องไม่โดนน้ำจืดเลยหรือไม่มีการแช่น้ำแข็ง
ใช่ครับ เนื้อมันจะได้ใสตลอดเวลาผัด
เม็ด
สีสีเม็ดสีข้างนอกก็จะใสด้วยไม่ไม่สีแดงแป๊ดอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยฟังดีๆนะฮะไม่โดนน้ำจืดเลยนะครับไม่แช่น้ำแข็งเม็ดสีมันจะเข้มนะครับแล้วเวลาเนื้อมันจะได้อย่างตามที่ต้องการเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้
ใช่ครับ
แบบนี้
ที่คุณอ้อถืออยู่เนี่ยที่คุณอ้อถืออยู่ในมือเนี่ยฮะมันจะออกมาเป็น
เนื้อยังเด้งเนื้อเด้งแบบสู้มือเลยครับตอนนี้ครับ
ยังสู้มืออยู่เลยนะครับและสดๆจากเรือประมงเล็กสุราษฎร์ระนองแล้วแต่ที่ที่จะส่งได้
ครับ ใช่แล้วแล้วแต่วันไหนที่เขาจัดมาให้เราได้ครับ
แล้วแต่วันไหนที่จับมาได้ด้วยสำคัญที่สุดไอ้การเหยาเมื่อสักครู่เนี่ยผมยังไม่เคยเห็นเจ้าไหนที่ทำปลาหมึกอย่างนี้แล้วทำเลย
ครับ ครับ
เขาละเอียดขนาดนั้นเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะทำปลาหมึกผัดกะปิขายช่วยกรุณาดูเมนูนี้เป็นเมนูหลักเพราะทำแล้วมันให้ texture มันให้ผลจริงๆมันไม่ยุบตัวไม่หดตัวมันไม่แข็งมันหวานในตัวคุณอ๋อครับ
ครับ
อร่อยมาก กัดปลาหมึกไปมันเด้งสวนขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ความช้าของจังหวะสุดท้ายที่เขาทำตัวกับตัวผัดกะปิอะ
ครับ
กะปิไม่ได้มีความเค็ม ใด ๆ มากจนโดด กลิ่นกะปิยังมีอยู่บางๆ แต่ปลาหมึกอะครับยังให้ feeling ของการกัด และมีความหวานที่มันไหลเอื่อยๆเข้าลำคอ ผมไม่รู้ว่ามาจากตัวน้ำปลาหมึกหรือเปล่า แต่อร่อยมาก แล้วก็ พอเป็นปลาหมึกผัดอะ feeling เนื้อมันไม่เหมือนปลาหมึกลวกที่เราลวกๆอะ
ใช่ครับ
อื้อหือ
เพราะเวลาเราลวกไปแล้วน้ำปลาหมึกที่หวานๆมันจะหายไปหมดด้วย
คุณโก้เชิญครับ
อ๋อ
คือ จะบอกคุณผู้ชมอย่างว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยพี่อ้อกับอาจะรู้ดีว่าหนูเป็นคนที่ไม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 ่ชอบกินปลาหมึกทั่วไปขาวๆแต่วันเนี้ย หนูดูแล้วคุณผู้ชมหนูให้คุณผู้ชมดูว่า
อืม
มันมีมันจะมีเซลล์เม็ดสีม่วงๆเห็นไหมฮะหนูให้ดูนี่นี่นี่เนี่ยอย่างเงี้ยคือปลาหมึกที่ควรกินคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยสีม่วงๆนะฮะ อันนี้คือเซลล์ที่อย่างที่เขาบอกว่า
เม็ดสี
เม็ดสีมันยังอยู่แล้วที่สำคัญคือมันไม่ผ่านการแช่มาแบบสามวันสี่วันมันสด เพราะฉะนั้นพอกินปลาหมึกสดสดเข้าไปเนี่ยหนูบอกเลยว่า พี่ออสรู้ดีว่าเวลากินปลาหมึกสดแล้วมันเด้งแค่ไหนคุณผู้ชม แล้วการที่เขาไปเหยาปลาหมึก
ใช่
เหยาพวกพริกเหยาพวกกระเทียมเหยาพวกต้นหอมเนี่ยหนูเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับในการเหยาแล้วคือ หนูเนี่ยเป็นคนชอบกลิ่นน้ำมันหมูอยู่แล้ว พอเอาน้ำมันหมูมาผัดปุ๊บมันกลายเป็นแบบมันนวลเข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมครับลองไปชิมดูนะครับร้านข้าวบ้านแม่นะครับ ซอยพุทธบูชาสามสิบเก้าแยกสามกับเมนูปลาหมึกผัดกะปิเมนูนี้รับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ยินดีพี่แจ๊คครับ อากินแล้วเป็นไง
เออผม บังเอิญผมรู้อยู่แล้วแล้วผมชิมแล้วแล้วผมก็เลยพูดตั้งแต่แรกไปแล้วนะครับท่านผู้ชมพูดไปแล้วว่าเนี่ยเป็นเมนูครูเมนูหนึ่งที่ท่านต้องดู
ครูจริงๆ
เวลาท่านจะทำอะไรทำตามนี้แม่นะแกจะช้ายังไงก็ช่างอ่ะแต่แกมีวิธีการแกทำได้แม่แม่แม่มีไมค์อยู่ช่วยเอาไมค์จ่อปากตัวเองนิดนึง
พูดหน่อยพูดหน่อย
แม่ขาแม่ได้วิธีการนี้มาจากไหนอ่ะ
ก็ทำกินเองอะค่ะ
ทำอะไรนะ
ทำกินเอง
นั่นน่ะดิแล้วใครสอนแม่ว่าต้องเย้าก่อนต้องอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะ
มันสุก มันสุกช้าก็เลยจะมาผัดก่อน แล้วค่อย ผัดจริง
อ๋อโอเคแม่นอนนอนเถอะแม่แม่แม่นอนพักผ่อนแม่นอน
ไม่ ไม่ก็แม่ก็
รายรายการ
ฮะฮะ
โอเคแล้ว
แรกที่แกกล้ามาครับ
แกอยากมาหาผม
อยากมาใช่ครับใช่ครับ
แล้วมันอยากตัวจริงแม่แม่ตัวจริงหล่อไหม
มา
หล่อ ค่ะ
เอางี้เอาตรงๆเลยแม่
เอาจริงๆอะแม่
ผมว่าคุณไตรภพ
ใครหล่อกว่ากันแม่
ใครรอกัน
เราต้อง คุณ คุณ คุณต๋อย
ชื่อยังจำไม่ได้เลย
แม่
จะเรียกคุณต๋อยเคย ไม่ได้เรียกคุณไตรภพ
อ่
เรียกคุณต๋อยพ
อะค่ะ
าอาต่อยครับพี่อ๋อหนูถามแม่หน่อยแม่เคยเห็นอาต่อยในทีวีใช่ไหมครับ
อแล้วอืม
เคยค่ะ
แต่วันนี้มาเจอตัวจริง
อืม
ใช่
ไม่แปลกแม่จะเห็นอาต่อยในตู้เย็นนะแปลก เพราะ
แกล้ง
ขอบคุณ
แกออกทีวี
แม่บ้า
ขอบคุณมากๆท่านผู้ชมฮะไปทำนะฮะผมเอามานี่ผมบอกจริงนะเวลาผมมีน้อยแต่ว่าสิ่งที่ท่านผู้ชมจะได้จะมากจริงๆเลยจากร้านนี้ลองไปดูข้าวบ้านแม่ที่ล้อเล่นกันได้สนุกสนานนี้เพราะว่าแกเก่งจริงและ
ครับ
ครับ
แกก็เป็นเรื่องราวที่เราภาคภูมิใจจริงส่วนผู้ชายคนนี้น่าภาคภูมิใจจริงนะท่านผู้ชมคนแบบนี้มันทำให้ชาติเจริญได้นะ ผมพูดโอเวอร์ป่ะเกินไม่เกินฮะ
อืม ไม่ ไม่ครับ
ถ้าท่านจะทำรสอาหารให้ท่านพิเศษพิสดารแล้วมันจำเพาะที่จำเพาะเจาะจงได้จริงๆพี่ต้องทำแบบนี้ครับพี่ต้องทำกันแบบนี้วันนี้ขอบคุณคุณสรายุทธขอบคุณร้านข้าวบ้านแม่
ครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการโดยตลอดเวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ